อันนี้พูดถึงในพรบละตามมาตรา 32 วรรคแรกใช้คำว่าผู้ใดแต่ในวรรค2ใช้ว่าผู้ผลิตนะครับมาตรา 32 ที่หน้า 12 นะครับท่านที่สงสัยก็เปิดตามก็ได้ครับหน้า 12 บอกว่าในวรรคแรกบอกว่าใช้ว่าผู้ใดอะไรที่คงหมายถึงเรื่องการห้ามโฆษณาวรรคแรกบอกว่าห้ามโฆษณาคือผู้ใดวรรค2นี่ทำไมใช้คำว่าผู้ผลิตดังนั้นผู้นำเข้าสามารถโฆษณาได้หรือไม่เป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่นะครับขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าคิดว่าคนถามอาจจะเป็นตัวแทนโฆษณานำเข้านะครับ
จริงๆแล้วอันนี้พิจารณากันอย่างรอบคอบมากนะครับ ซึ่งในกรรมการที่ร่างนะครับในระดับกระทรวงเนี่ยเราก็มีตัวแทนจากกฤษฎีกาอยู่นะครับ และนะครับกฎกระทรวงทุกฉบับนะครับก่อนที่จะออกมาเนี่ยนะครับต้องผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกาครับ ซึ่งมีผู้ทรงคุณวุฒิที่อยู่ในกรรมการกฤษฎีกากรรมการกฤษฎีกาเนี่ยอันนี้ชุดที่10เนี่ยได้พิจารณาไว้อย่างชัดเจนนะครับตัวแทนในกรรมการเนี่ยเป็นอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลฎีกาซะเยอะเลยนะครับหลายท่านเลยนะอดีตแต่ละท่านถ้าพูดถึง ถ้าอยู่ในแวดวงกฎหมายเรารู้จักกันหมดนะครับบางท่านเป็นองคมนตรีเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับพิจารณาไว้อย่างรอบคอบแล้วครับว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอนครับ เพราะการที่ยกเว้นให้เนี่ย แบบที่หมอเรียนนะครับวรรคแรกนี่เป็นภาพรวมในการห้ามทุกคน นะครับทั่วๆไปทุกคนทั้งหมดนะครับแต่วรรคที่2เป็นข้อยกเว้นครับเว้นให้ผู้ผลิตแต่ผู้ผลิตที่เว้นให้เนี่ยผู้ผลิต เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งหมดในโลกนี้นะครับ ถ้ามีในดาวอังคารด้วยเนี่ยก็อาจจะได้เหมือนกันนะครับ คือผู้ผลิตทั้งหมดครับไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าผู้ผลิตในประเทศไทยนะครับผู้ผลิตทั้งหมดครับสามารถที่จะใช้ช่องอันนี้ได้นะครับแต่ในส่วนของผู้นำเข้าเนี่ยบางท่านเนี่ยนะครับก็จะได้รับ แต่งตั้งเป็นตัวแทนเพียงผู้เดียวในการที่จะกระทำการโฆษณาแทนผู้ผลิต ได้นะครับมีหลายบริษัทเนี่ยเรามีหนังสืออยู่นะว่าเขามีอย่างนี้เนี่ยโดยส่วนตัวถามว่าหมอจะจับไหม ถ้ามีลักษณะการมอบอำนาจลักษณะอย่างนี้เนี่ยหมอก็ไม่จับครับเพราะถือว่าท่านทำในนามของผู้ผลิต นะครับ แม้ว่าเป็นผู้ผลิตต่างประเทศก็ตามนะเพราะกฎหมายเปิด ไว้ครับว่าเท่าเทียมกันหมดครับผู้ผลิตทุกคนในโลกนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ช่องว่างในการข้อยกเว้นใน มาตรา32วรรค2ได้เพียงแต่ว่า32ข้อยกเว้นอันนี้จะเห็นได้ว่ามีกรอบมีกติกาชัดเจน นะครับแล้วก็ ดูในภาพรวมๆดูแบบรวมๆเนี่ยก็คือหลักเนี่ยก็คือเป็นลักษณะการให้ข้อมูลข่าวสารสร้างสรรค์สังคมและก็เป็นการให้ข้อมูลทางด้านสาธารณสุขเนี่ยเป็นหลักมันจะเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่ขึ้นโลโก้ตัวโตๆเป็นการตอกย้ำแบรนด์อีกต่อไป